สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า XPENG G6 นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญชาติจีนอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะครับ และวันนี้นะผมได้มีโอกาสที่จะไปทดลองขับไปถึงพัทยาเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ มาครับ อยู่บนรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพัทยานะครับ ที่ร้านมุมอร่อยนาเกลือนะ ก็เดี๋ยวเราตั้ง map เลย เราใช้ map ของทาง XPENG G6 เลยนะครับ เราไม่ได้เชื่อมต่อ Android นะ อ่ะ นี่มุมอร่อยนาเกลือนะครับผม นี่เริ่มต้นเลยนะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ระยะเวลาชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เริ่มต้นที่เราจะเดินทางไปนะครับ คือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เขาบอกว่าระยะทางที่วิ่งได้ทั้งหมดตอนนี้คือ ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดินทางนะครับ เรามาปรับการขับขี่กันหน่อยนะครับ ปรับกระจกมองข้างก่อนเลยนะ นี่เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่กระจกมองข้าง ตอนนี้เราสามารถที่จะปรับโดยใช้สกอร์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกระจกซ้ายนะ แล้วก็ไอ้สกอร์ด้านขวาจะเป็นกระจกขวานะครับ ปรับองศาก็นี่กดซ้ายขวาแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะเหมาะกับเราแล้วนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยอ่า เดี๋ยวแวะมาดูนิดนึงแล้วกันนะครับ พอดีตอนเดินทางเนี่ย ตอนนี้รถเห็นว่าค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เรามาให้ดูว่าตอนนี้เราเปิด Adaptive Cruise Control อยู่นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับ ให้เขาตามคันหน้าไปนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ความเร็วเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ความเร็วจริงๆอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เพราะว่าการจราจรมันค่อนข้างหนาแน่นนิดนึง เขาก็จะไปตามทาง แล้วก็ระยะผมเว้นไว้ห่าง ห้า คือไกลสุดเลยนะครับ ระยะ ห้า เนี่ย พอมีคันหน้าแทรกเขาก็จะชะลอแล้ว ชะลอให้มันเบาลงนะครับ นี่ถือว่าการทำงานได้ดีเลยนะ เรดาร์ของเขา แล้วก็เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจัดการได้ดีมากนะครับ แล้วก็ดูหน้าจอตรงนี้ เห็นว่าการจับเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยกว้างมากๆ อ่า โอเค ตอนนี้รถเริ่มเคลื่อนตัวยาวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ
ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปี
นี่เมื่อกี้แอบให้ฟังเพลงนิดนึงนะครับ จะบอกว่าเสียงดีมากนะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้ลำโพง X Opera นะครับ เป็นของ XPENG พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ทั้งหมดภายในรถเนี่ยจำนวน สิบแปด ตัวนะครับ เยอะมากๆนะ แล้วก็เสียงดีมากๆนะครับ จะฟัง YouTube หรือจะฟังจาก เอ่อ Spotify อะไรเงี้ย ก็ทำให้ได้อรรถรสฟินมากๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูโหมดขับขี่กันหน่อยครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ที่โหมดปกตินะ ก็เป็น feel ที่ขับสบายๆนะครับไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเท่านี้เราจะมาลองในโหมดประหยัดกันบ้างนะครับลองดูอ่าคลิกไปที่โหมดประหยัดเขาจะมีเสียงด้วยนะเสียงแบบนุ่มๆนวลๆนะครับแล้วก็ feeling เนี่ยมันก็จะรู้สึกนุ่มนวลขึ้นนะครับเวลากดอะไรเนี่ยมันจะแบบ มันจะ smooth มากนะแล้วก็ ขับสบายนะครับแบบเหมือนไม่ต้องเร่งรีบแล้วก็ไปเรื่อยๆได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองโหมดสปอร์ตดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแตกต่างขนาดไหนนี่พอกดเป็นโหมดสปอร์ตมันจะมีเสียงวืดขึ้นมาเหมือนแบบรถรถรถซิ่งอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ feeling เนี่ยเราเหยียบ นิดเดียวนะครับรถก็พุ่งไปเลยนะมีอาการหลังติดเบาะให้เห็นอยู่นะครับ ถือว่าโหแรงแรงเลยอันนี้ต้องเพลาเท้าลงนิดนึงนะแต่ถ้าใครไม่ชอบแบบแรงๆหรือว่าไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับก็โหมดปกติก็กำลังดีนะ แต่เอาจริงๆเมื่อกี้ผมลองกดประหยัดแล้วผมชอบนะเออมันมันนุ่มดีอ่ะมันนุ่มดี ไปเรื่อยๆสบายๆครับถือว่าดีแล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดใครต้องการแบบเป็นส่วนตัวเลยนะครับมีโหมดกำหนดเองนะสามารถที่จะเซตได้เลยนะ จะให้แบบ ดึงกำลังไฟฟ้านะครับต่ำปานกลางสูงได้แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับเองได้นะจะเป็น power sport หรือปกติก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีแป้นเบรกด้วยนะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะสะดวกสบายปกติแล้วก็สปอร์ตนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูเวลาเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะปึ๊บเรากดเลี้ยวไฟเลี้ยวขวาเนี่ยจอจะขึ้นมามันจะเป็นกล้องของกระจกมองด้านขวานะครับกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยขึ้นมาให้เห็นนะ หรือว่าถ้าเกิด ด้านซ้ายนี่เราคลิกเปลี่ยนเลนซ้ายนะครับ กล้องก็จะไปทำงานที่กระจกมองข้างซ้ายนะครับทำให้ดูสะดวกมากไม่ต้องแบบมองไปไกลหรือบางที ผู้โดยสารเขาบังกระจกมองข้างอยู่นะเราก็ดูที่จอได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์เลยนะกล้องชัดมากแล้วก็ เห็นมิติที่ลึกมากขึ้นนะครับผมนี่พอดีแวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วออกมาโดยมีกุญแจอยู่ในรถนะเดี๋ยวให้น้องไอซ์ไปเปิดดูนะครับว่าเปิดได้ไหม นี่ประตูล็อกนะครับเปิดไม่ได้เพียงแค่เอา มือถือออกมาเท่านั้นนะครับแต่กุญแจยังอยู่ในรถเนี่ยรถก็ล็อกให้อยู่นะครับสะดวกมากๆนะครับเพียงแค่พกมือถือแล้วมีแอปพลิเคชันของทาง XPENG เนี่ย เราก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้แล้วนะครับ อืม ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับเดินมาแล้วก็แค่กดเปิดประตูมันก็ปลดล็อกให้ออโต้เลยนะครับจะเห็นในแอปพลิเคชันเลยนะครับว่าขึ้นสัญลักษณ์ว่าปลดล็อกฉลาดมากๆนะ มาครับเดี๋ยวเราจะทำการจอดรถนะครับแต่ว่า เราไม่อยากจะจอดเองเดี๋ยวเราจะให้ระบบจอดให้นะครับนี่ เราเปิดระบบช่วยจอดเรียบร้อยนะครับเขากำลังหาที่จอดให้อยู่ตรงนี้นะ ปุ๊บพอเรามาถึงเนี่ยเห็นว่ามีช่องจอดเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า เราต้องการช่องไหนเดี๋ยวเราบอกเขานะ นี่ตรงนี้นี่เราเห็นแล้วใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็กดปุ๊บตรงนี้แล้วเราก็กด P นะครับแล้วเราก็ลงจากรถเลย อ่ะทีนี้นะครับเราก็มากดที่ การจอดรถระยะไกลตรงนี้ นี่ นี่เขาจะกระพริบไฟแล้วนะครับ เราก็กดได้เลย เดี๋ยวดูว่าน้องเขาจะจอดยังไงนะครับ กดค้างไว้แต่เราต้องอยู่ใกล้ๆรถนะ เพื่อดูว่าเขาปลอดภัยจริงๆนะครับ นี่กำลังจะหันหัวเข้าแล้ว เฮ้ย ไม่ธรรมดา นี่ดูข้างในรถไม่มีใครอยู่นะ โทรหาพี่แจ็คได้เลยนะ ปกติฟังสดหรือแห้งครับ สุดยอด นี่กดค้างอยู่นะ เขารู้ว่าตรงไหนควรจะหยุดนะครับ สุดยอด ไม่ต้องจอดเอง นอกจากที่เขามีระบบ remote parking นะครับ เขายังมีแบบ auto parking ด้วยนะ ขณะที่เราอยู่ในรถเนี่ยแหละ แต่ว่าให้เขาช่วยถอยจอดให้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามากดเริ่มระบบแล้วก็นี่ครับ เขาจะหาช่องจอดเหมือนกันนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเข้าเกียร์ P เพื่อจอดและ และเป็นรีโมทจอดนะครับ อันนี้เราจะให้เขาจอดให้ สมมุติผมเลือกช่องนี้ อ่ะ ผมติ๊กไปแล้วก็กดเริ่ม auto park ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ปล่อยเบรก แล้วเขาก็จะจัดการเองเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะครับ ช่องแล้วเขาก็เข้าไปนะครับ นุ่มนวล สะดวกมาก อันนี้ในกรณีที่เราแบบ ที่จอดรถปกติก็คือมันไม่ได้แคบอะไรเนี่ย เราก็ใช้จอดแบบนี้ได้ แต่ถ้าแบบมันแคบหน่อยอย่างเงี้ย เราก็ใช้รีโมทจอดได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาออกจากรถทีหลังอะไรเงี้ย เราออกจากรถในขณะที่เราอยู่ข้างนอกได้เลยนะครับ เรียบร้อย เจ๋ง เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะครับ แต่ว่าช่องทางเข้าแคบมากเลย กลัวเปิดประตูแล้วไปโดนรถเขา แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรากดให้เขาออกมาได้ เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ เตรียมรถยนต์อยู่นะ นี่พร้อมแล้วเรากดเดินหน้านะครับ นี่ออกมาแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องเดินเข้าไปแบบแคบๆนะ นี่พอถึงระยะเราก็ปล่อยนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นรถได้เลยปึ๊บ นี่ก็เข้าไปมาลองเทสนั่งด้านหลังเป็นผู้โดยสารดูบ้างนะครับ นี่ นี่ให้น้องไอซ์เป็นคนขับนะ นี่ให้ลองทดลองขับแบบเร็วนิดนึง แล้วก็ให้แบบเปลี่ยนเลนซ้ายขวาด้วยนะครับ แต่ว่าในในระยะในแบบที่ปลอดภัยอยู่นะ ก็จะได้รู้ว่า feeling การนั่งเป็นยังไงนะครับ ขับเร็วขับช้ารู้สึกยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าในความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าแน่นหนึบนิ่งใช้ได้เลยนะครับ นั่งหลังโอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดเลยขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ อาจจะรู้สึกบ้างนิดหน่อยนะ และในส่วนเรื่องของเสียงนะครับ ขับเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรเงี้ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงลมเลย ได้ยินแบบเล็กน้อยมากๆนะครับ ส่วนเรื่องกระจกด้านบนหลังคานี้นะครับ Panoramic Glass Roof นะ เห็นเป็นแผ่นยาวตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ จนถึงตรงผู้โดยสารตรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้มันไม่ร้อนหรอกเพราะว่าฝนตกแล้วก็แดดร่มแล้วนะครับ อากาศกำลังดีเลย แต่ว่าช่วงที่แดดแรงๆก็ต้องบอกว่าร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเปิดแอร์ช่วยหน่อยนะ เสียดายที่ไม่ได้มีม่านมาให้นะครับ ถ้ามีม่านมาให้เนี่ยจะเจ๋งมากๆเลยอ่าก่อนจะกลับกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะ ตรงนี้นะครับเขาจะดีไซน์เป็นแบบหน้าตาคล้ายๆหุ่นยนต์นะ แบบ robot face เลยนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นไฟ daytime running light นะครับ เป็นเส้นแบบนี้เลย ใครที่รู้จัก RoboCop นะ จะคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะ แล้วก็ไฮไลท์คือตรงนี้นะครับเขาจะมีกล้องด้านหน้าด้วย ซึ่งต้องบอกว่ากล้องของคันนี้ทั้งหมดมี สิบสอง จุดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดนะอ่ามาต่อกันที่ด้านข้างก่อนนะครับผม เริ่มที่ล้อเลย ตัวนี้เขาใช้ล้อเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็สเปคยางเนี่ยเป็น สอง ห้า ห้า สี่ ห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ยางเขาใช้ของ Michelin Pilot Sport อี วี ด้วยนะครับ ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เขาจะมีโลโก้ XPENG นะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ตรงนี้อีก สอง ตัวนะครับ เขาจะมีกล้องอีกหนึ่งตัวตรงนี้ที่ใต้กระจกมองข้างนะครับผม มาดูกันที่ตรงประตูด้านข้างนะครับ ตรงมือเปิดเขาจะดีไซน์เรียบไปกับตัวถังเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดปลดล็อกเนี่ยเขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะ เท่ๆเลยนะครับผมอ่ามาดูด้านหลังกันต่อเลยครับผมเริ่มที่ไฟท้ายนะครับเขาจะดีไซน์เป็นแบบจากด้านข้างตรงนี้นะครับ ยาวมาจนถึงฝากระโปรง แล้วก็มีคั่นด้วยกล้องตรงกลางตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัว มีอีกหนึ่งตัวที่ตรงเหนือป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ กระจกหลังเนี่ยเขาจะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเขาซ่อนไว้ใต้สปอยเลอร์แบบนี้นะครับทำให้ดูแบบไม่รกสายตาแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีไซน์แบบคิดมาแล้วจริงๆนะ ต่อมามาดูที่จุดช่องชาร์จด้านข้างนี้นะครับ กดออกมานะครับ นี่เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้รองรับชาร์จ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ ดี ซี ที่สูงสุดเลย สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับผม ตอนนี้เขาปิดแบบไฟฟ้านะครับ เฟี้ยวมาก เป็นแบบปีกนกนะ เท่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยครับ เข้ามาดูที่ด้านในนะครับ เริ่มจากทางฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ด้านตรงนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แต่ว่าเขาดีไซน์มาแบบเรียบง่ายมาก ออกแนวมินิมอลเลยนะครับ ปุ่มมีให้ใช้งานครบถ้วน แต่ว่าดูแบบเรียบๆนะครับผม แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวนี้มีขนาด สิ สี่จุดเก้า นิ้วนะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลด้านหน้าพวงมาลัยเนี่ยอีก สิบจุดสอง นิ้วนะครับ มีทั้งหมด สอง หน้าจอด้วยกันนะ การดีไซน์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เขาดีไซน์แบบดูค่อนข้างมินิมอลอ่ะ ไม่ได้แบบฉูดฉาดอะไรนะครับ ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีช่องแอร์แต่ว่าในการปรับแอร์เดี๋ยวเราต้องปรับที่จอนะครับ ด้านคอนโซลตรงนี้นะครับเขาจะมีที่ชาร์จเป็นแบบ wireless นะครับ ห้าสิบ วัตต์เลยนะ ไม่ต้องตีกันอีกต่อไปนะครับ เพราะเขาให้มาถึง สอง จุดเลย แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ สอง จุดตรงนี้ แล้วก็ที่เก็บของนะครับ ตรงนี้ลึกมากนะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เอ่อด้านข้างประตูอันนี้ชอบมากเลย การกดเปิดประตูคือกดแบบนี้ปึ๊บ เจ๋งมาก แล้วก็เบาะก็จะขยายออกไปนะครับทำให้ออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ปุ่มกดตรงนี้ดีมากนะครับอ่าพอเราปิดกลับมาเนี่ยเขามี Welcome Seat ด้วยนะครับ ก็กลับมาในลักษณะที่เดิมที่เราเซตไว้นะครับผมด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้มานั่งให้ดูนะว่าลักษณะ legroom ที่เหลือเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ legroom เหลือประมาณนี้ headroom เหลือประมาณนี้ครับ ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียว อันนี้คือจริงๆมันเหลือเยอะกว่านี้นะ เบาะเนี้ยเขาขยายออกมาเพราะว่าไม่มีคนขับเข้าไปนั่ง ถ้าเกิดมีคนขับนะครับเข้าไปนั่ง Welcome Seat จะขยับเข้าไปทำให้กว้างก็เอาลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่ากว้างมากๆนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องชาร์จไฟด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะ แล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้นะครับ ที่เก็บของด้านข้างมีนะครับผม แล้วก็มีข้างบนเป็น Panoramic Glass Roof ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับ ร้อนนิดนึงนะ ถ้าไม่มีม่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเบาะเนี่ยเขาปรับเอนได้เยอะด้วยนะครับอ่าวิธีปรับก็คือเราสามารถกดที่สลักด้านข้างนะครับ สามารถปรับเอนไปได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ นั่งสบายมาก ยังสามารถที่จะดึงที่พักแขนลงมาได้ แต่ว่าที่พักแขนเนี่ยมันก็อิงกับการเอนของเบาะในส่วน หกสิบ นะครับ อันนี้เขาจะสามารถพับเบาะได้ที่ หกสิบ สี่สิบ นะ นี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้พักแขนนะครับ เราก็พับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการพับเบาะกันนะว่าพับได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหลังนะครับเขาเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าด้วย จะเปิดด้วยแอป หรือว่าเปิดด้วยรีโมท หรือว่าเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ่มตรงด้านล่างนี้นะเขาจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราพับเบาะให้ดูนะครับ ว่าพับได้แบบไหนนะ อันนี้ กดด้านขวานะครับ เป็นพับโซน หกสิบ ตรงนี้นะครับ พับไปด้านหน้า ด้านนี้ก็เป็น สี่สิบ นะครับ นี่พอพับไปก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้นะ สามารถเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆได้อีกตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้เขาจะมีลำโพงทาง XPENG นะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมี power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถเสียบต่อไฟได้นะครับ และกล้องที่บอกนะครับที่มีทั้งหมด สิบสอง ตัวเนี่ยตอนเมื่อกี้นับไปข้างหน้าหนึ่งนะครับด้านข้างอีกสามนะรวมอีกข้างหนึ่งเป็นสามรวมเป็นเจ็ดแล้วใช่ไหมเอ่ยข้างหลังมีอีกสองใช่ไหมครับแล้วก็นี่กระจกหน้านะครับมีอีกสองตัวนะและอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นจุดที่ตรงพวงมาลัยคนขับนะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูหน้าจอกันหน่อยครับผมเขาออกแบบมาได้ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะ อารมณ์เหมือนกับใช้งานแบบบนสมาร์ทโฟนเลยนะครับนี่ที่สำคัญเลยเขามี taskbar ตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถที่จะกดค้างแบบนี้นะครับแล้วเราเลือกเมนูที่เราใช้บ่อยได้มาไว้ตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่นสมมุติเราฟังเพลงบ่อยนะฮะเราก็เอา Spotify มาไว้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ เฮ้ยสะดวกมากนะครับแล้วก็สมมุติ Android Auto อ่าเราใช้หรือ Apple CarPlay ก็ได้นะครับใช้บ่อยก็ลากลงมา นี่ประมาณนี้นะครับเออใช้งานง่ายนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนอื่นๆนะครับตรงนี้ก็ปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะดูกล้องสามร้อยหกสิบนะครับก็ดูได้ตรงนี้ข้อมูลรถนะครับ แล้วก็ฟังเพลงนะครับนี่สามารถกดได้จากตรงนี้หรือว่าเราจะเข้าแอปต่างๆเนี่ยก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะเปิดแมปตรงนี้ก็ได้นะครับเมื่อกี้ลองใช้แล้วนำทางมาค่อนข้างแม่นเลยนะแล้วก็ในส่วนการจัดการพวกรถยนต์ต่างๆนะครับข้อมูลรถหรือว่าเราจะเปิดระบบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะฝาครอบพอชาร์จฝาท้ายรถนะครับปรับกระจก
อ่ะลองปรับกระจก
นี่ อ่ะปรับกระจกเท่มากต้องบอกนี่ลองปึ๊บนี่เราสามารถที่จะสไลด์แบบนี้ได้เลยโคตรล้ำ นี่เท่มากก็สไลด์กลับขึ้นไปนะครับเปิด นี่เฟี้ยวมากอันนี้ชอบมากนะครับทำมาได้แบบโคตรเท่อ่ะลองมาดูส่วนอื่นนิดนึงนะครับปรับเบาะนะครับนี่สามารถที่จะปรับได้ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่เลยนะ ผู้ขับขี่จะปรับได้หกระดับส่วนผู้โดยสารได้สามระดับนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับตรงนี้มาเลือกได้เลยว่าจะต้องการขับแบบไหนแล้วก็มีพวกระบบป้องกันรถไหลอะไรต่างๆนะครับตั้งค่าได้เลยนะระบบแจ้งเตือนนะครับตรงนี้นะระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นี่ตรงนี้ที่เราใช้กันบ่อยด้วยนะ ก็จะมีความไวในในการเตือนการชนด้านหน้านะครับช่วยเหลือการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆนะ นี่ สามารถเปิดได้เลยนี่ก็เปิดไว้ได้นะครับ ระบบก็จะช่วยเตือนอะไรต่างๆได้นะครับนี่การขับขี่ตรงนี้ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนก็ได้นะแล้วก็ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบช่วยจอดที่เราทำให้ดูไปนะครับก็มาเปิดตรงนี้นะ ถือว่าสะดวกมากๆนะครับผมแล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียงตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับผม ระบบเสียงต่างๆมาใช้ได้จากตรงนี้นะครับ อ่าโอเคก็โดยรวมประมาณนี้นะในการใช้งานหน้าจอนะครับผมอ่าพามาดูการใช้พลังงานกันหน่อยนะครับอันนี้ดูจากการเดินทางไปจนกลับเลยนะครับรวบทีเดียวเลยเนาะก็ตอนเดินทางเราเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับพอกลับมาถึงนะครับแบตเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะดูระยะทางทั้งหมดนะครับก็คือ สองร้อยหกสิบเก้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับก็รวมแล้วถือว่าใช้พลังงานไปประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าโอเคในข้อมูลการใช้พลังงานการเดินทางในครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ และเจ้า XPENG G หก นะครับมาด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Standard Range นะ มอเตอร์เดี่ยวความจุแบตเตอรี่เนี่ย หกสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะ แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหก วินาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็คือ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชาร์จไฟเต็มเนี่ยขับได้ระยะทางสูงสุดที่ ห้าร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ และก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น Long Range นะครับที่เราได้มาทดลองขับในวันนี้นะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ย แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลวัตต์นะครับ แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเท่ากันนะ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีนะครับ ชาร์จไฟเต็มเนี่ยขับได้ระยะทางสูงสุดที่ หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยนะครับ แล้วก็ตัว Long Range นะครับจะรองรับการชาร์จไฟสูงสุดที่ ดี ซี นะ สูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ ก็ได้ทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่า XPENG G หก ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวทั้งในเรื่องของการขับขี่นะ แล้วก็เทคโนโลยีการช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ แล้วก็ที่เจ๋งมากๆเลย ระบบช่วยจอดรถนะครับที่จอดทั้งออโต้แล้วก็เป็นรีโมทนะที่เราสามารถที่ให้เขาจอดเองได้โดยเราไม่ต้องอยู่ในรถเลยนะครับ ถือว่าทำมาได้เจ๋งมากๆเลยนะครับ และเจ้า XPENG G หก นะครับที่มีความโดดเด่นกว่าตัวอื่นเนี่ยคือเขาใช้เทคโนโลยีที่เป็น แปดร้อย โวลต์ เอส ไอ ซี Architecture นะครับซึ่งส่งผลให้กินกระแสไฟต่ำนะครับความร้อนสะสมน้อยทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ใส่มาให้ในเจ้า XPENG G หก ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ทดลองขับไปเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาฝากกันประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย